สวัสดีค่ะ เพื่อนๆมื้อนี้พี่นงจะพามา ปลูกมะม่วงโชคอนันต์จ้ะ ปลูกมะม่วงโชคอนันต์ไว้บ้านตาเนาะมะม่วงโชคอนันต์ที่มันออกลูกตลอดปีเนาะ ปลูกไว้ข้างสระตา ตะกี้พี่นงขุดจอบ ขุดจอบแล้วก็ จอบหัก เดี๋ยวใช้เสียมแต่งนะ ใช้เสียมแต่ง รูปร่างก่อน มะม่วงโชคอนันต์ ค่ะพี่นงไปเดินไปเอามูลขี้ไก่มาเนาะ เอามูลขี้ไก่มาผสมกับดิน นี่ค่ะขี้ไก่ ขี้ไก่ของตา เอามาผสมกับดินเนาะ เอาไป สาวไปเฮ็ดหยังมา เฮ็ดหยัง <laughs> นี่รากยาวอยู่นะ ตรงนี้มันจะโล่งเนาะไม่มีต้นยาง ตรงนี้จะโล่ง ไม่มีต้นยาง ตรงนี้จะเอาไว้ทำสวนเนาะ ปลูกพริกปลูกมะเขือกิน เราก็จะใส่ไปอีกเนาะใส่มูลไก่ไปอีก ใส่ขี้ไก่ ออกลูกตลอดปีสุดยอดเลยนะเพื่อนๆนึกว่าที่นี่ไม่มี พอดีเมื่อวานไปเจอต้นละแปดสิบบาทเองเพื่อนๆ